สนับสนุนโดย เครือธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ Volvo วี หกสิบ ใหม่ เท่ปราดเปรียว และมีพื้นที่ให้น้องเหมียวของคุณ เสิร์ฟความอร่อยยามเช้า กับเมนูเบเกอรี่อบสดที่ เอส เอ็น พี คนทำหนังอิสระอย่างแท้จริง เจ้าของรางวัลปาล์มทองคำจากเมืองคาน
หมอเวลาหมอแอบชอบใครสักคนหนึ่งหมอจะทำยังไงครับ
ก็ยืนอยู่หลังเสาค่ะ แล้วก็แอบดูเขา
คือจริงๆผมเป็นคนที่ชีวิตน่าเบื่อมาก แต่ว่ามันคือเป็นคนที่ที่ไม่ไม่ชอบจะสุงสิงกับใคร แต่พอเราทำหนังขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจำเป็นไง พอเรารักหนังขึ้นมา มันจำเป็นต้องไปติดต่อนายทุนติดต่ออะไรจนถึง เอ่อ คนแต่งหน้า คนทำฉาก คนขับรถ คนเสิร์ฟ จนถึง จนถึง เอ่อ นักกฎหมายอะไรเงี้ย จนถึงทำนองนั้น ทำให้เราได้เจอสังคมย่อยๆ เพราะเราสร้างโลกขึ้นมา โลกของภาพยนตร์มันเหมือนโลกจำลองอะ เราก็เจอคนกลุ่มนี้ในเวลาสั้นๆ ซึ่ง ซึ่งมัน มันทำให้เรารู้จักโลกจากการทำหนังนี่แหละ เพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผม เอ่อ เลือกทำงานกับคนที่ ที่เขาเรียกกันว่าไม่ใช่มืออาชีพ นักแสดงไม่ใช่มืออาชีพ แต่สำหรับเราคือ คือเขาเป็นมืออาชีพยังไง มืออาชีพในการเรียนรู้ชีวิต แล้วการที่เขายอมที่จะแบ่งปันให้เราพอมองไปถึงสิ่งที่เรารักอ่ะ ภาพยนตร์เนี้ยก็คือบางทีเราดูหนังหลายๆอย่างว่า เฮ้ย เราทำไมเราดูหนังไต้หวันดูหนังอิหร่านแล้วเรา เรารู้สึกว่าเราอินกับมันมากกว่าหนังไทยหลายๆเรื่องเนี่ย ทำไมเขาถึงทำได้ เราก็เลยรู้สึกว่า เออ อยากจะ คือดื้อตรงนั้นน่ะ ก็คืออยากจะคิดว่ามันมีทางอื่นที่จะทำหนังในประเทศเนี้ย ผมก็ไปเรียนต่อโทภาพยนตร์ที่ชิคาโก แล้วก็จุดนั้นแหละที่ทำให้เราเปลี่ยนเยอะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเสรีภาพที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย อยู่ดีๆ มันมีหลายอย่างเหลือเกินที่เราเพิ่งมารู้ตัวว่าเราทำไม่ได้ เราพูดไม่ได้ในประเทศนี้ เอ่อ ไม่ใช่ว่าไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็คือเราจะได้สไตล์หนังหรืออะไรมา คือ คือได้แน่นอน แต่ว่าที่ได้มากกว่าคือความคิดเรื่องด้านเสรีภาพ พอดีเนี่ยเรื่องแรกเนี่ยได้ทุนมีทั้งทุนไทยแล้วก็ทุนต่างประเทศ แต่ว่าทุนเนี้ยก็คือพอได้ทุนปุ๊บเขาก็จะให้ไปฉายที่เทศกาล ฮะ ก็จะเป็น เป็นเรื่องที่เรียกว่าเปิดประตูเลยก็ว่าได้ว่าให้ ให้คนต่างชาติได้เห็นงานและเห็นความคิดของเราอย่างเงี้ยครับ คือถ้าถามจริงคือไม่คิดเลย คือเป้าหมายคือ ให้เสร็จแต่ละเรื่อง แค่เสร็จก็ดีใจแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงคนดูด้วย คือคิดแค่ว่าเราเป็นคนดูทำให้เสร็จ แล้วก็การที่จะหาเงินมาได้แต่ละเรื่อง เหมือนกับว่าเทศกาลหนังเนี่ยมันก็เป็น เวทีที่ทำให้หนังเราเราได้แชร์หนังเรากับกลุ่มคนซึ่ง ประหลาด พิลึกพิลั่นไปต่างๆที่มันเป็นเวทีพิเศษ จนถึงว่าเออเราเริ่มเข้าใจแล้วว่ากลไกมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็พยายามที่จะไม่ไม่ไขว้เขวแล้วก็คิดเหมือนเดิมว่า เออยังไงเราก็ทำหนังให้ตัวเอง ทำหนังว่าโดยที่มีความหวังว่าเออถ้าเราซื่อสัตย์กับตัวเอง คนมันก็จะคงมีคนอื่นที่เห็นจุดนี้แล้วก็อยู่ในคลื่นเดียวกันที่สามารถที่จะ ส่งผ่านกันได้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีจริงๆ
อภิชาติพงษ์วีระเศรษฐกุล หนึ่งเดียวของผู้กำกับไทย ผู้พิชิตรางวัลอันทรงเกียรติระดับโลกจากเมืองคาน เวทีในฝันของคนทำหนังทั้งโลก
ฝันที่อยากจะเห็นสำเร็จคือสองอย่างก็คืออยากจะสร้างโรงภาพยนตร์ อิสระขึ้นมาที่เชียงใหม่ที่อยู่ตอนนี้ฮะก็ได้คุยกับเพื่อนไว้หลายคนว่าอยากจะทำให้มันเป็นศูนย์เหมือนเป็นสภากาแฟที่โอเคเราไม่ต้องเข้าไปเพื่อที่จะ ดูหนัง เอ่อเหมือนกับว่าหนังฮอลลีวูดหรืออะไรคือบรรยากาศมันต้องอีกอย่างหนึ่งต้องเป็นห้องสมุดเป็นอะไรที่คนมานั่งพักผ่อนได้ แล้วก็อีกฝันหนึ่งก็คือเรื่องของของหอภาพยนตร์ไทยซึ่งซึ่งผมเป็นบอร์ดอยู่ที่อยากจะเห็นมันให้ได้ทุนเยอะกว่านี้แล้วก็ให้ให้เป็นศูนย์ให้มันเท่าเทียมเพราะเราไปมันหลายประเทศมากแล้วรู้สึกว่าเอ่อองค์การมหาชนคือที่ ที่หอภาพยนตร์เมืองไทยนี่ยังขาด ขาดทุนมากๆยังขาดทุนสนับสนุนซึ่งมันสำคัญมาก อย่างที่บอกคือแต่ละคนมี เป้าหมายมีความถนัดต่างกันเงี้ยเราก็ถนัดอย่างนี้เงี้ยคือคนเขาอาจจะถนัดทำหนังเพื่อ คนหมู่มากเพื่อการค้าเงี้ยเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเงี้ยอย่างเราก็เหมือนกันเงี้ยทำไงที่ถ้าเราทำหนังส่วนตัวแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดว่า เฮ้ยเรามองลึกเข้าไปในตัวเราว่าตัวเราคืออะไรสิ่งที่เราสนใจวัยเด็กวัยปัจจุบันการเมืองคืออะไรเราต้องถ่ายทอดมา อืมมันก็เลยคงคิดว่าเป็นจุดนี้ที่ทำให้เอ่อหนังมันสะท้อนตัวเราออกมาฮะ คือบางทีมันหลงง่ายว่าการทำหนังอินดี้การอะไรมันเออมันดูเท่จังเลยอย่างเงี้ยก็ฉันอยากเป็นบ้างเลยซึ่งบางทีมันไม่ใช่ไง มันมันคุณนิสัยธรรมชาติของคุณบางทีมันไม่ใช่เรื่อง ส่วนตัวมันอาจจะเป็นเรื่องคุณชอบเอาใจคนนี้คุณชอบทำหนังที่คนหัวเราะอย่างเงี้ย เอาเลยเออไม่ไม่ต้องทำเป็นอินดี้ <laughs> ทำให้มันสนุกไปเลยอะไรเงี้ยอย่าอย่าก้ำกึ่ง อ่า มีเพื่อนที่ทำเรื่องของ film board ที่ว่าโฆษณากันมาว่าจะสนับสนุนให้ต่างชาติมา ลงทุนถ่ายหนังในเมืองไทยอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันมันยากมากเลยนะ มันคุยกับเพื่อนหลายๆคนเนี่ยว่าเฮ้ยฉันไม่ไปเมืองไทยแล้วจะไปที่อื่นดีกว่าเพราะว่าระบบมันซับซ้อนจริงๆมันมันเป็นระบบเรื่องของโอเคใต้โต๊ะก็เยอะในระดับหนึ่งก็มีทุกประเทศนะถ้าพูดจริงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยต้องตรวจสคริปต์แล้วก็ไปมีเจ้าหน้าที่จาก film board ไปนั่งทุกวันแล้วถ้าเปลี่ยนการคิวถ่ายเนี่ยวุ่นเลยอ่ะอันเนี้ยต้องโละทิ้ง คือคือมันมันเป็นตัวตัวที่เหมือนกับว่าแสดงให้เห็นความด้อยปัญญาของประเทศมากว่าเฮ้ย ทำไมเราต้องมานั่งเซ็นเซอร์คนอื่นคุณมีอะไรที่น่าปกปิดนักเหรออะไรเงี้ยโอเคมีโสเภณีมีอะไรมันก็มีอยู่แล้วอ่ะเพื่อนๆหลายคนย้ายประเทศไปอยู่ที่อื่นนะฮะที่ผมนำว่าเออถ้าผมไปถ่ายหนังฝรั่งเศสทำยังไงบ้างเขาก็ list มา list มาเฮ้ยผมถ่ายได้ไม่ต้องมีคนมานั่งเฝ้าเหรอไม่ต้อง เราก็คือว่า ทำได้ไหมอย่างเงี้ยอืมมันเป็นระบบที่พัวพันกับ พัวพันกับผลประโยชน์เยอะแยะเลยแต่ว่าถ้าคุณคิดถึงอนาคตคิดถึงความเจริญที่จะเกิดขึ้นในยุคคุณนี่แหละถ้าคุณพยายามที่จะ รื้อฟื้นใหม่เนี่ยเรื่องเรื่องของระบบ ทั้งทั้งเทศกาลการถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยทั้งอะไรเนี่ย ภาพพจน์มันจะ ดีขึ้นเยอะเพราะว่าตอนนี้เรามี บุคลากรมีมีโปรแกรมเมอร์เทศกาลภาพยนตร์ที่ระดับโลกเลยเรายอมรับเลยว่าแต่ว่าศักยภาพของเขาไม่ได้ถูกเอามาใช้เต็มที่เพราะว่า ระบบไม่เอื้อ
ขาดเธอฉันนั้นขาดใจ เพราะหากเมื่อใด ขาดเธอฉันนั้นขาดใจ